ผีผู้หญิงผมสั้นผมยาวอยู่ข้างบนเขาตรงที่ผมอยู่นั่นแหละ
ปลุกไม่ลุกเลยทำยังไงนี่
หัวเราะก่อน
อืม
หัวเราะอือ
ผู้ก่อความไม่สงบนะครับก่อเหตุถี่ยิบเลยนะครับก็ได้ออกปฏิบัติการเชิงรุกนะครับอ่ะนะครับวันนี้ก็หวัดดีเช่นเคยนะครับ
สวัสดีครับ
นะ
ครับสวัสดีครับผม
นะหวัดดีเช่นเคยนะครับในการปฏิบัติหน้าที่หลายๆคนก็อยากจะรู้ว่าเจออาถรรพ์หรือเจ้าที่อะไรต่างๆที่ในการปฏิบัติหน้าที่ในการลาดตระเวนหรือว่าในการอยู่ในพื้นที่นะครับวันนี้ก็จะมีเรื่องมาเล่าอยู่สองเรื่องนะครับเรื่องที่จะเล่าก็ก็ไม่ถึงเดือนหรือว่าไม่ถึงอาทิตย์มันก็จะมีเหตุทันที นะครับ มันก็จะเป็นในเรื่องที่อาถรรพ์ผีเจ้าที่หรือว่าเขามาบอกลางบอกเหตุผมจะเล่าไอ้นาทีขึ้นไปลาดตระเวนนะครับเมื่อก่อนอยู่กับพี่วันก่อนนะครับพี่เพชรยังไม่ทำมานะครับผมก็ได้จัด ชุดขึ้นไปลาดตระเวนนะครับก็ไปเป็นที่ตั้งที่ตรงนั้นน่ะ อ่าที่ที่เราคุ้นเคยนะครับที่เราอยู่ประจำนั่นแหละ นี่ก็จัดชุดไปนะครับไปกับพี่วันด้วย นะไปกับพี่วันแล้วทีนี้ก็ ตกดึกมานะครับตกดึกมานั้น <coughs> อ่าก่อนที่จะนอนนะครับมันมีพี่คนหนึ่งพี่อะไรนะพี่ต้นเนาะ
พี่ต้น
พี่ต้นนะ พี่ต้นนั้นก็อ่าหันหน้ามาหาผมนะครับก็นั่งคุยเสร็จแล้วก็นั่งหันหน้าก่อนที่แกจะไปนั่งเปลนะครับก่อนที่แกจะไปเข้านอนนะครับแกก็พูดขึ้นมาว่า นะไอ้สิงห์นะเขาบอกว่าจะเอาคืนนี้จะเอา
กี่คน
ผมสั้นหรือผมยาวกี่คน
อืม
นะครับ นะทีนี้ก็มองหน้าแล้วคุยกันแบบยิ้มก็เป็นเรื่องตลกเฮฮานะครับในการที่พูดกัน นะครับ ทั้งๆที่รู้อยู่นะในใจนะรู้อยู่ในใจว่าชาวบ้านเขาบอกว่ามีผีผู้หญิงกับ อ่ามีผีผู้หญิงผมสั้นผมยาวอยู่ข้างบนเขาตรงที่ผมอยู่นั่นแหละ นะครับเราก็ไปพักที่ตั้งตรงนั้น นะหลังจากตกดึกมานั่นก็อ่าหลังจากเวรผมเสร็จแล้วนะครับผมก็เข้าเปลนะครับผมก็เข้าเริ่มจะนอนแล้วแต่ยังหลับไม่หลับที่นะครับยังหลับไม่หลับที่ผมรู้สึกว่า มีผู้หญิงผมสั้นเดินมาก่อน นะครับ เดินมาปุ๊บแล้วก็มานั่งเปลผมแบบนี้นะครับตอนที่ผมนอนเขามานั่งอยู่อ่าอยู่ตรงตีนที่ผม อ่าเหยียดถึงพอดี
ปลายตีน อ่าปลายตีนสุด
นะครับ มานั่งคนหนึ่งนะครับผมสั้นรู้สึกว่าผมสั้น นะหลังจากอ่า พักหนึ่งนั้นก็เป็นผู้หญิงผมยาวนะครับเป็นผู้หญิงผมยาวเดินมาร้องไห้มาเลย นะครับหลังจากนั้นก็ ผมรู้สึกว่าผมกำลังคุยกับพี่ๆเขาอยู่นะครับผมก็วุบไปเลย นะแต่ได้ยินพี่เขาคุยกันหมดเลยนะนะครับได้ยินคุยกันหมดเลยเขาคุยกันได้ยินได้ยินทุกคำแต่เราไม่สามารถที่จะเอ่ยปากที่จะพูดกับพี่ๆเขาได้ นะครับในตอนนั้นผมรู้สึกว่าผมนั่งคุยกับผู้หญิงอยู่นะครับคนนี้ก็ร้องไห้คนนี้ก็มานั่งหัวเราะนะครับ
หัวเราะ
แล้วก็ชี้มือไปทางฐานปฏิบัติการของผมนะครับ นะในจังหวะนั้นเดี๋ยวผมจะถามพี่วันนะครับเพราะว่าผมตอนนั้นผมรู้สึกแค่นั่งคุยกับผู้หญิงนะครับแต่พี่วันเขารู้ว่าผมเป็นอะไรบ้างนะครับก็จะถามพี่วันว่าวันนั้นน่ะผมเป็นอะไรบ้างนะเริ่มแรกเลย
หลังจากที่น้องสิงห์
อืม
ออกเวรมานอนบนเปลนะครับตอนนี้อยู่สักพักเห็นน้องสิงห์ นั่งนั่งหัวเราะที่แรกก็คือนึกว่าเขาคุยกันกับน้องต้นที่ไหนไม่ได้น้องต้นก็
อืม
ไม่รู้เรื่องว่าน้องสิงห์หัวเราะไอหัวเราะกับใครคุยกับใครแต่ว่าอยู่สักพักนึงเห็นน้องสิงห์หัวเราะบ้างแล้วก็ยิ้มยิ้มไม่พอร้องไห้
อืม อืม
ปลุกยังไงก็ไม่รู้สึกตัวปลุกยังไงก็ไม่รู้สึกตัวสะกิด สะกิดถามน้องต้นว่าน้องต้นทำยังไงนี่ ก็ไม่รู้เหมือนกันพี่วัน แล้วก็เลยก็ให้พี่น้องน้องต้นตัดสินใจปลุกอีกรอบหนึ่ง
อืม
ปลุกสะกิดขาแล้วก็แล้วดึงแขนแล้วก็แล้วบางทีก็หัวเราะยิ้มอยู่คนเดียวบางทีก็น้ำตาไหล
อืม
น้ำตาไหลน้องต้นก็บอกว่าพี่วันพี่วัน ปลุกไม่ลุกเลยทำยังไงนี่
เรียกว่าเอาข่อยลุกขึ้นนำนะ
อืมนั่นแหละ
นะ มันหลายคนนะครับนะหลายคนที่มาพยุงผมขึ้นนะวันนั้นนะ
นั่นแหละครับ คนหัวลุก คนหัวลุกเลย
พยุงผมขึ้นนั้นก็อ่า
อ่าพยุง
แต่ละคนบางคนก็เอาปืนออกไปเอาปืนออกไปอันแรกอันดับแรกก็ต้องเอาปืนออก
อืม อ่านั่นแหละ
นะครับกลัวละมือเป็นอย่างอื่นนะเอาปืนออกทีนี้พี่ๆเขาก็เห็นนะครับผมไม่รู้เรื่องหรอกนะครับพี่เขามาเล่าให้ฟังนะครับตอนที่ผมได้สตินะครับตอนนั้นยังไม่ได้สติไม่รู้เรื่องรู้แต่ว่า คนนี้นั่งหัวเราะกับผมผมสั้นนะครับผมยาวนั้นนั่งร้องไห้แล้วก็ชี้มือไปทางฐานปฏิบัติการนะครับ ทางฐานนั้น นะครับชี้ไปทางฐานนั้นฐานนั้นยังไม่ได้โดนไม่โดนเลดไม่โดนปะทะนะครับหลังจากที่อาถรรพ์อ่าเกี่ยวกับ ป่าอาถรรพ์หรือว่าเจ้าที่ตรงนี้เกิดขึ้นนะครับหลังจากนั้นอาทิตย์หนึ่งก็มีเหตุปะทะขึ้นมานะครับไม่ถึงอาทิตย์ด้วยซ้ำนะครับสามวัน สองสามวันแล้วก็มีเหตุปะทะเลย นะครับอันนั้นก็เป็น อาถรรพ์ที่เหมือนลางบอกเหตุ นะครับที่ผมไปลาดตระเวนกับพี่วันแล้วก็ขึ้นไปบนเขา นะครับขึ้นไปบนเขาแล้วก็เกิดเรื่องราวต่างๆอยู่กลางคืนนั้นนะครับย้ายใช่ไหมวันนั้นนะ
ย้าย
ย้ายลงมานะครับนะอยู่
ย้ายลงมาประมาณตีสอง
ตีสองตีสามนี่แหละย้ายลงมาเลยนะครับอยู่ไม่ได้ภูเขาลูกนั้นนะครับผมครั้งแรกรอบแรกผ่านไปแม่นบ่
ใช่
รอบแรกผ่านไปนะครับยังมีอีกรอบที่สองอีกนะครับรอบที่สองนั้นผมก็ว่าว่าอ่าผมตื่นผมรู้สึกแล้วนะครับรู้สึกหมดแล้วนะครับได้ยินแต่พี่ๆเขาว่ามึงลุกขึ้นมานั่งหัวเราะร้องไห้ นะครับอันนั้นผมไม่รู้สึกตัวนะครับแต่พี่ๆเขาเล่าให้ฟังว่าผมเป็นแบบนั้นแบบนั้น นะครับหลังจากนั้นก็เออเราก็คิดว่า เรามาทำผิดอะไรหรือเปล่านะครับ แล้วก็หลับ กลับไปนอนอีกนะครับกลับไปนอนในเปลแต่ละคนก็กลับไปอีก รอบที่สองยังไม่ อ่านานเนาะบ่นานนะ
ไม่นานที่ประมาณสิบนาทีได้เอ้า
ก็กำลังจะหลับอีกนะครับกำลังจะหลับเหมือนเคลิ้มๆอยู่พวกพี่ๆเขาก็คุยเรื่องอ่าที่ผมเป็นก่อนเริ่มแรกนั่นแหละนะครับเขาก็นั่งคุยกันนะครับได้ยินอยู่ ได้ยินปุ๊บ แล้วทีนี้ก็มาอีกนะครับมารอบสองมาอีกครั้งนี้ร้องไห้มาทั้งสองคนเลย นะครับร้องไห้ทั้งสองคนเลยชี้มือไปทางฐานปฏิบัติการทั้งสองคน นะครับเป็นผู้หญิงผมสั้นแล้วก็ผมยาวนะครับแล้วก็มีผู้ชายมาอีกผู้ชายที่ตันๆใหญ่ๆนะครับตัวใหญ่ๆนะเป็นตัวใหญ่ๆเป็นผมหยิกๆนะครับ ตัวใหญ่แต่ไม่เห็นใบหน้านะครับรูปร่างใหญ่ลักษณะใหญ่เหมือนที่ ผมเห็นนะวันนั้นน่ะ เหมือนไม่ใช่ความฝันเลย นะครับเหมือน
กึ่งหลับกึ่งฝันนะนะ
เหมือนเป็นตัวตนในเรื่องราวจริงๆเลยนะตอนนั้น นะครับและตอนนั้นผมก็ มันเหมือนเสียงแบบวืบบึบทีเดียวแล้วก็มืดตึ๊บไปเลย นะครับมืดตึ๊บทีนี้ก็เริ่มอ่าครั้งที่สองนี่ก็ จะหนักกว่าครั้งแรกนะครับจะหนักกว่าครั้งแรกครั้งที่สองก็เป็นเหมือนเดิมเห็นบอกพ่อใหญ่
เหมือนเดิมครั้งที่สองเนี่ยจะเป็นเหมือนเดิมแต่ว่าครั้งที่สองจะคุยแบบรู้เรื่องเหมือนเหมือนเขาตอบสนองกับเรานะเราถามน้องสิงห์แบบไหนน้องสิงห์ก็ตอบมาเหมือนคนปกติ
อืม อืม อืม
อ่านั่นแหละแต่ว่าหลังจากคุยกับเราไม่ หลังหลังจากเราถามคุยกับเราเสร็จปุ๊บเขาบางทีก็จะนอนหัวเราะบางทีก็นอนร้องไห้แต่ว่าร้องไห้เนี่ยเหมือนคนร้องไห้ปกติน้ำตาไหลปกติเลยนะแต่
อืม อืม
ถามว่าเขารู้สึกตัวไม่รู้สึกตัวเลย
อืม
อืมน้องต้นนั้นก็ดึงแขนแล้วก็แล้ว
ตบหน้าแล้วก็แล้วนะ
ดึงขาแล้วก็แล้ว อ่าตบตบหน้าด้วย
ตบหน้าผมแล้วก็แล้วนะครับตบหน้าผมแดงหมดนะครับผมก็ไม่ตื่น
อืม
นะในช่วงจังหวะนั้นไม่ใช่หลับลึกอะไรนะครับเพียงแค่ว่าผม ไม่สามารถตอบโต้กับใครได้นะครับไม่สามารถตอบโต้ได้ในจังหวะนั้นผมรู้สึกแค่ว่าเห็นผู้ชายตัวใหญ่นะครับและก็ผู้หญิงสองคนนะครับนั่งยืนร้องไห้อยู่บริเวณรอบๆผมแล้วก็ชี้มือไปทางฐานปฏิบัติการนะครับก่อนที่จะ ฐานนั้นโดน เลดนะครับโดนเข้าปะทะโดนโจรเข้ายิงนั่นเอง นะครับก่อนที่จะปะทะกันนะครับผมก็เจอเรื่องราวอา อาถรรพ์ ก่อนวันปะทะนะครับกับพี่วันเขานะครับอยู่ฐานเก่านะครับ และก็เรื่องนี้คือคือเรื่องจริงนะครับที่นำมาพูดก่อนที่เกิดเหตุปะทะกับโจรนะครับโจรผู้ก่อการร้ายเข้า เลดฐานปฏิบัติการของผมนะครับผมก็อยู่กับพี่วันนะครับก็มีอีกคนนึงก็พี่ไทย นะครับพี่ไทยตอนนี้เหลืออยู่สามคนนะครับสามคนก็จะหาโอกาสนะครับหาโอกาสอยู่อยากจะให้พี่ไทยมานั่งเล่าด้วยกันนะครับในคืนวันนั้นเดี๋ยวก็จะหาโอกาสที่เหมาะๆนะครับที่ให้พี่ไทยมา เล่าเป็นส่วนร่วมนะครับในแนวเพื่อความรู้เพื่อความบันเทิงต่างๆนะครับก็เดี๋ยวค่อยให้พี่เข้ามานะครับตอนนี้พี่เขาออกคนละชุดกันนะครับ นะก็เหลืออยู่สามคนนะครับผมพี่วันพี่ไทยตอนนี้นะครับในเหตุปะทะวันนั้นนะครับก็เป็นศึกหนักอยู่นะครับปะทะกัน ครึ่งชั่วโมงนะครับครึ่งชั่วโมงปลอกกระสุนของโจรนั่นก็ประมาณ หนึ่งพัน กว่าปลอกนะครับเรื่องราวนะครับของพี่ไทยแล้วก็พี่วันแล้วก็ผมนะครับเรื่องราวในคืนที่ปะทะกันนะครับ ว่าเรื่องราวมันก็มีอะไรซับซ้อนมากมายนะครับในด้านนั้นก็จะใช้ยุทธวิธีในการเอาตัวรอดต่างๆนะครับเดี๋ยวค่อยนำมาเล่าสู่พี่ๆเพื่อนๆน้องๆได้ฟังกันนะครับอันนี้ก็เล่าเรื่องอาถรรพ์ก่อนนะครับก่อนเหตุปะทะนะครับก็มานำมาเล่านะครับเรื่องเกี่ยวกับอตอนที่ออกปฏิบัติงานนะครับออกทำงานกับพี่วันเขานะครับว่าเหตุการณ์ในคืนนั้นนะครับเป็นยังไงก่อนที่เหตุที่โจรจะเข้าปะทะฐานนะครับมีอาถรรพ์เรื่องราวต่างๆมากมายนะครับที่ มีสิ่งบอกเหตุต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องผีรุ่นพี่นะครับที่ว่าผมไปเจอนั่นก็เป็น แนวทางที่เดินหัวขาด นะครับเดินหัวขาดในตอนนั้นก็เป็นผี พวกพี่ทหาร ที่ไปอยู่ก่อนนะครับแล้วก็ได้พาดให้ฝ่ายตรงข้ามนะครับแล้วเขาเขาก็ เอาไปนะครับมันก็เป็นเรื่องราวที่ผมจะเล่าวันหลังนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องราว ที่เจอมากับพี่วันก่อนนะครับก็เป็นเรื่องราวที่เมื่อสองปีที่แล้วนะครับกับพี่เพชรเขานะครับ พี่เพชรแต่พี่วันไม่ได้ไปด้วยนะครับพี่เพชรไปกับพี่เพชรวันนั้นก็ออกจปก็หลายนายอยู่ นะครับก็ออกไปเขาหม้อแต่ใช่ไหมพี่นะ
ครับ
ไปออกลาดตระเวนนะครับไปตอน กลางวันตอนเช้าตอนเช้าไปเราก็ลาดตระเวนปกตินะหน่วยเสริมนะครับไปเสริมนะครับมันช่วงนั้นมันเหตุทีใช่ไหมล่ะ นะครับเป็นเหตุที่ ผู้ก่อความไม่สงบนะครับก่อเหตุถี่ยิบเลยนะครับก็ได้ออกปฏิบัติการเชิงรุกนะครับเชิงรุกไปกดดันพื้นที่ป่าภูเขานะครับก็ไปลาดตระเวนนะครับไปกับพี่เพชร นะครับก็จัดชุดปฏิบัติการไป นะครับไปตอนเช้าก็เข้าไปในพื้นที่เลยที่เข้าไปในพื้นที่เป็นพื้นที่ที่เราไม่คุ้นเคย นะครับเราไปช่วยราชการเขาเฉยๆนะครับพื้นที่ตรงนั้นก็จะเป็นป่าภูเขาเป็นส่วนใหญ่ นะครับก็เข้าไปช่วยเหลือนะครับช่วยทำงานในด้านควบคุมพื้นที่นะครับกดดันพวก ฝ่ายตรงข้ามที่มันอยู่บนเขา นะครับไปค้นหาตรวจค้นค้นหาพิสูจน์ทราบแล้วก็ทำลาย นะครับไปกับพี่เพชรเขาหลังจากไปนะครับตอนเช้า พอเริ่มบ่ายมานะครับเราไปเจอลุงคนแก่ก่อนคนหนึ่งนะครับแต่เราก็ไม่ได้ถาม นะครับ เราไปเจอรอบแรกเราไปเจอแล้วก็ทีนี้ก็เดินขึ้นไปอีกเดินขึ้นไปเขา นะครับรอบที่สองเจออีกนะครับเจอแต่เราไม่ได้ถามใช่ไหม
อืม
เราไม่ได้ถามทีนี้เราก็จะเดินไปอีกนะครับเดินลาดตระเวนก็คล้ายๆว่าครั้งที่สามนี้เราไปเจอ
ไปอีก อืม
นะครับ อยู่กลางป่าเลยนะครับเป็นลุงน่าจะลักษณะท่าทางก็เป็นคนเดิมๆที่เราเห็นตั้งแต่แรก
อืม
นะครับ แล้วก็เดินไปอีก ตอน ขึ้นเขาสูงๆใช่ไหมพี่มันหลงนะ
ใช่ใช่มันหลง
หลงทางนะครับ
อืม
เราพากันหลงทางมันก็ไม่ได้เชิงว่าหลงนะครับเราก็ดู
ใช่
จี พี เอส ดูแผนที่ต่างๆนะครับ
อืม
แต่ว่าเดินไปตรงไหนมันจะมีแต่หน้าผานะครับไม่มีทางลง
ใช่
นะครับก็กล่าวว่าจะมาถามลุงคนแก่ นะ
อ่า
ก็ส่งคนลงมาถามใช่ไหม
ใช่
บอกว่าไม่เจอนะครับ
ไม่เจอไม่รู้หายไปไหน
ลุงกุญแจนั้นหายไปนะครับ หายไปแบบปาฏิหาริย์เลย
อืม
นะครับ
ในเวลากี่โมงตอนที่ว่าหลงทางหลงป่า
ประมาณห้าโมงหกโมง
จะ
อืม
จะจะเข้าหกโมงนะ
จะเข้าหกโมงหลง
ประมาณห้าโมงห้าสิบนี่แหละจะเข้าหกโมง
ก็ไม่ได้เชิงว่าหลงหรอกดู จีพี
ใช่
เอส มันก็เหมือนจะใกล้ๆแหละนะภูเขามันในแผนที่นี่อย่าไปเอาอะไรมากนะครับ
อืม
ในแผนที่มันเป็นพื้นที่ที่เล็ก ๆ นะครับนะใน จี พี เอส เหมือนกันนะครับ เป็นพื้นที่ที่เล็กๆ แต่พอเราเดินจริง ๆนะครับ
มองเดิน
เดินป่าภูเขาจริง ๆ มันลำบากมากนะครับ บางทีก็เป็นแม่น้ำภูเขาอ่าลำธารต่างๆนะครับที่ไม่มีทางเดินป่าเป็นป่าดงดิบนะครับ
อืม ใช่
เป็นป่าดงดิบเลยนะครับ เข้าไปตรงนั้นรู้สึกว่า
มันไม่มีทางอะไรเลยนะพี่
อ่าก่อนที่จะค่ำอ่าก็ได้คุยกันเรียบร้อยนะครับ ในชุดก็บอกว่านะครับ
อืม
อ่าในเมื่อว่ามันจะค่ำแล้วเราก็ไม่ต้องดันไปนะครับ ก็เลยอ่าตั้งฐานปฏิบัติการตรงนี้เลย
อืม
นะครับ กลางเขานั่นแหละนะครับกะว่าจะสว่างนะ เดี๋ยวค่อยหาทางลงนะ
ใช่ใช่
แต่ว่าหาทางลงนะครับ ตอนเช้าก่อนนะครับ ก็ตั้งฐานนะครับ
อืม
ผมจะเล่าตอนที่เราได้ได้ยินเสียงกระรอกเลย นะครับ
อืม
เสียงกระรอกนะตอนที่เราตั้งฐานใช่ไหมมันตรงมาเลยนะ
ใช่
มันตรงมาเลยนะครับ มันตรงมาแบบตรงมาหาชุดปฏิบัติการของผมนะครับร้องหลายตัวด้วยนะครับเสียงนกเสียงกระรอกร้องมา
อืม
เป็นทางมาเลยนะครับ เป็นทางตรงมา
ลองทัก ลองทักกันมาเรื่อยเรื่อยเรื่อย
อืม พอมาถึงใกล้จะถึงชุดปฏิบัติการของผมนี่หยุดนะครับ
อืม
เสียงกระรอกหยุด นะหลังจากเสียงกระรอกหยุดปุ๊บเสียงเดินนะ เสียงเดินรอบรอบรอบชุดของผมนะครับ ก็ปลุกกันนะครับ ยังไม่ได้นอนไม่ได้อะไรเลย ประมาณสองทุ่มนะ
อืม
สองทุ่มนะครับปลุกกันเรียบร้อย ลุกขึ้นมาก็เตรียมอาวุธปืนต่างๆนะครับ
อืม
ก็คิดว่านะครับเสียงสัตว์นะครับ มันอาจจะเตือนในลางบอกเหตุต่างๆนะครับ พยายามนะครับ เวลาเดินป่าเดินภูเขาหรือว่าไปผจญภัยต่างๆนะครับ ถ้าเป็นเสียงสัตว์ทักนะครับ ให้คิดเสมอว่ามันมีอะไรมาหาแน่นอนเสียงกระรอกต่างๆ
ใช่
ที่มันร้องนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ป่าอยู่ตรงไหนก็ตามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผจญภัยนะครับ ถ้าเสียงกระรอกเสียงสัตว์สัตว์มันทักนะครับ โดยที่เรามองไม่เห็นนะครับ ให้คิดเสมอว่ามันต้องเจออะไรแน่ๆนะครับ มันถึงทักมาเป็นทางนะครับ มันถึงร้องทักแบบนั้น นะครับ อันนี้ก็มาถึงชุดของผมมาเดินรอบ อ่า มาเดินรอบอยู่หนึ่งรอบนะครับ แล้วก็หยุด หยุดไปพักหนึ่งนะครับ ก็หลังจากที่หยุดปุ๊บนั้น แล้วก็อ่าผู้หมู่ใช่ไหม
อืม
ผู้หมู่เอาลูกบอลให้ใช่ไหมให้ใครคนนั้นนะ
ใช่ ให้
ไอ้
เบเบนันกับไอ้ชัย
เบนันเบนัน เบนันกับชัย
อ่า
นะครับ เอาลูกบอลให้ไปจุดไล่ นะครับ จุดโยนใส่เลยนะครับเราเรากะว่าไม่ยิงให้มันเสียกระสุนนะครับ
อืม
เราก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรมากลางคืน
ใช่ อืม
นะครับ ก็ไปจุดลูกบอลนะครับ โยนไป หลังจากจุดลูกบอลโยนไปปุ๊บครั้งแรกนะครับสามนัด นะ ผมก็นั่งอยู่ในเปทุกคนก็นั่งอยู่ในเปอยู่ ผมก็อยู่เป็นคู่บัดดี้ของผมอยู่
อืม
นะครับกับไอ้ก้องนะผมอยู่กับไอ้ก้องพี่เพชรก็อยู่กับผู้หมู่เขานะครับ
ใช่ใช่
หมู่เลิฟนะวันนั้น
หมูเลิฟหมูเลิฟ
นะก็หลังจากนั้นอ่า หลังจากจุดประทัดเสร็จนะครับ หลังจุดประทัดเสร็จผมก็พูดอยู่นะครับ พูดว่าว่าให้ทุกคนเข้าที่กันบังให้หมดนะครับ ผมกำลังพูดเลยนะครับ ผมกำลังพูด หลังจากนั้นผมมองไปอ่าฝั่งขวาขวามือนะครับ ขวามือปุ๊บแล้วน้องชัยมันวิ่งมาใช่ไหมวันนั้น
ใช่
มันวิ่งตาแบบ
ตาเลือก
มาแบบอู้พี่เห็นอะไรเห็นอะไรนะครับ ผมกำลังจะไปลุกดูนะครับ ผมเห็นคนแก่นั้นเดินสวนมาเลยนะครับ เดินสวนเข้ามาในชุดปฏิบัติการนะครับอันนี้ขนลุกเลย อันนี้คือเรื่องจริง นะครับ เดินสวนอ่าน้องชัยนะครับ เดินสวนมาเลยนะครับ สวนมาผมกำลังจะลุกขึ้น แล้วก็ไปถามน้องชัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ หลังจากที่น้องวิ่งเข้ามาในชุดปุ๊บนะครับ ผมก็ เหมือนคนแก่นั้น หันมาหาผมนะครับ ก็ได้คุยกันกับผมเลยนะครับ ผมก็ได้อ่ารู้สึกว่านั่งคุยกับคนแก่สองคนนะครับ แค่นั้นนะครับ ผมรู้สึกแค่ว่าผมได้คุยกับคนแก่ที่เขาเข้ามาในชุดปฏิบัติการ นะครับ แต่หลังจากนั้นต้องถามพี่เพชรนะครับ เพราะว่าพี่เพชรรู้เหตุการณ์ว่าผมเป็นยังไง นะครับ แล้ววันนั้นผมเป็นยังไงที่พี่ได้เจอ
หัวเราะก่อน
อืม
หัวเราะ สามครั้งพอสักสักพักก็ร้องเลยครับ
อืม
อือร้องเสียงดังมาเลยผมก็ตกใจผมว่าเป็นอะไร
อืม
ผมว่าเหตุการณ์ไม่เข้าท่าแล้วหัวเราะเสียงดังก็สามสามครั้งเสร็จก็หัวเราะ
อืม
หัวเราะดังมาเลยฮือฮือ น้ำตาไหลเลยครับพี่น้องน้ำตาออกเลยครับ
อืม
อืมผมก็คิดอะไรไม่ออกผมก็อืมยังไงก็ผมแขวนเอาทอดพระจากผมแขวนคอให้พี่สิงห์
อืม
เสร็จปุ๊บแต่พักประมาณสักสองนาทีแล้วเพิ่นว่าเป็นอะไรกันเพิ่นว่า
อืมนะครับ
อ่า
หลังจากสองนาทีประมาณนาทีสองนาทีนะครับ ในช่วงจังหวะที่ผมลุกขึ้นมานั่งหัวเราะนั้น ผมไม่รู้เรื่อง นะครับ แต่พี่ๆเพื่อนๆเต็มผมเลยนะครับ ตื่นขึ้นมาล้อมรอบเลย เห็นหน้าพี่เพชรก่อนเลยนะครับ ว่าเออเข้ามาทำอะไรกัน นะครับ อันนั้นผมไม่รู้เรื่อง นะ แล้วผมก็ว่าว่ามาทำอะไรมึงเป็นอะไรเขาก็ถามไอ้เพื่อนผมก็บอกเป็นอะไรทำไมลุกขึ้นมาแล้วก็มานั่งหัวเราะ นั่งหัวเราะทั้งๆที่ในความรู้สึกของผมน่ะ ผมรู้สึกว่าผมนั่งคุยกับคนแก่แค่นั้นเอง นะครับ คนแก่นั้นมาแรกๆนั้นมาแบบใจเย็นๆนะครับ พูดไม่ค่อยอ่า จะหน้าตาก็สดใสอยู่นะครับ หลังจากที่ รอบแรกผ่านไป นะครับ รอบที่สองอีกใช่ไหมพี่
อืม
รอบที่สองนั้นก็เราเรากระจายเรียบร้อยแล้วนะครับ
ใช่
ก็เป็นอ่าเหมือนเคสเคสที่อยู่กับพี่วันนะครับ หลังจากที่ ผมรู้สึกตัวนะครับ ผมก็มานั่งเปเหมือนเดิมนะครับ มานั่งเปทีนี้ผมก็รู้สึกว่า ผมจะเอนหลังนอนสักพักหนึ่งก่อนวะนะครับ ผมก็คิดแบบนั้น นะครับ รอบสองมาอีกนะครับ คนแก่คนเดิมนะครับ มาแบบโมโห นะครับโวยวายมาเลยนะครับโวยวายมานะครับ คล้ายๆไม่อยากให้อ่าชุดของผมหรือพวกผมนั้นอยู่ตรงนั้น นะครับหรือไม่ก็อาจจะมีอ่าเรื่องราวต่างๆนะครับในเคสนั้นก็ อ่าเพื่อนผมขึ้นไปในเคสนั้นไปปะทะกับโจรนะครับโจรมันอยู่บนเขานะครับก็ได้ปะทะกัน นะครับเคสนั้นแต่เคสที่ก่อนหน้าที่จะปะทะก็ นี่แหละนะครับมาเจอเคสอาถรรพ์นี่ก่อน นะครับครั้งที่สองนี่ผมรู้สึกว่าคนแก่นั้นเขาโมโหมาก นะครับ โมโหมากกว่าเดิมเลยนะครับแล้วครั้งที่สองผมก็ร้องไห้อีกเหมือนเดิมใช่ไหม
ใช่
ผมก็เป็นเหมือนเดิมนะครับเป็นเหมือนเดิมลุกขึ้นมาหัวเราะแล้วก็ร้องไห้แต่ความรู้สึกผมผมก็รู้สึกว่าอ่าคนแก่นี่โวยวายแล้ว นะครับ อ่า พี่ไปทำอะไรนะพิธีอะไร
ไปชีไปขอขมาเขา นี่ก่อนเอาพระที่แม่แกให้มา
อืม
พระที่แม่อาจารย์สิงห์ให้มาปุ๊บอาจารย์สิงห์โยนทิ้งโยนทิ้งปุ๊บแล้วก็ร้องอีกครับร้องอีกผมก็ถอดพระในคอผมแขวนให้อีกครั้งหนึ่ง
อืม อืม
เออทีนี้ผมก็ไม่ไหวแล้วผมก็ไปจุดธูปขอขมาเขา
อืม
เออเสร็จพอสักพักเขาถามอีกว่าเป็นอะไรพี่มาทำไมอ่ารอบที่สองครับเขาถามอาจารย์สิงห์ถามว่าพี่มาทำอะไรมาทำไมนี่เยอะจัง
อืม
นั่น
แต่ในความรู้สึกนั้นก็คือตอนที่พี่เพชรไปขอขมานะครับไปจุดธูปไปเก็บดอกไม้อะไรนะครับเรียบร้อยนะครับ หลังจากที่ผมตื่นขึ้นมานะครับตื่นขึ้นมาผมก็อ่าเดินไปขอขมาด้วยใช่ไหม
ใช่
นะผมรู้สึกตัวผมก็ไปขอขมาด้วย
ผมบอกให้อาจารย์ไปขอขมาเขา
นะครับ แล้วก็รู้สึกว่าในจังหวะนั้นก็ในช่วงที่สามนะครับไม่มีเหตุการณ์นั้นอีกแล้วนะครับผมก็ได้เข้านอนในเปลนะครับเข้านอนในเปลนั้นก็รู้สึกว่าคนแก่นั้นเดินไปนะครับ ผมรู้สึกว่าคนแก่เดินไปแล้วผมก็รู้สึกผมก็ลุกขึ้นมานะครับลุกขึ้นมาจากเปล กำลังจะหลับจะฝันนี่แหละรู้สึกว่าเขาไม่มาแล้วนะครับเขาเดินไปทีนี้ก็ลุกขึ้นมานะ
อืม
ลุกขึ้นมากันแทบทุกคนนะครับเสียงกระรอกไปเลยนะครับ เสียงกระรอกไปเป็นทางกลับไปเลยกลับไปที่เดิมเลยขึ้นเขาไปเลยนะครับเสียงกระรอก นะเสียงกระรอกเดินขึ้นไปเลยหลังจากที่เราขอขมาเสร็จ นะครับที่เราเก็บดอกไม้เสร็จกระรอกก็ทักเป็นทาง
ใช่
หนีขึ้นเขาไปเลย
ยาวไป
นะครับโอ้คนลุกไป <laughs> นะเหตุการณ์นี้ก็เป็นเหตุการณ์จริงที่เกี่ยวกับอาถรรพ์นะครับหลังจากที่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ประมาณยังไม่ถึงอ่าครึ่งเดือนนะครับ แล้วก็เพื่อนผมก็ขึ้นไป อ่าปะทะกับโจรอยู่ข้างบนเขาตรงที่ผมโดนอาถรรพ์เล่นงานนั่นแหละ นะครับ ก็อาจจะเป็นในทางที่ลางบอกเหตุหรือเขามาบอกหรือเขาไม่อยากให้อยู่ตรงนั้นนะครับเพราะว่าวันนั้นน่ะเราไปนั่นก็เราไปลาดตระเวนนั่นก็เราไปอยู่ห่างกันไม่ไกลนะครับกับที่โจรมันอยู่ นะครับ ไม่ไกลเลยนะครับ หลังจากที่เราเดินลาดตระเวนเราหลงป่านะครับ แต่ถ้าขึ้นไปอีกเฉียงขึ้นไปอีกนิดนึงต่ำฐานโจรเลยนะครับวันนั้น นะวันนั้นก็เกิดได้อ่า มีแต่อาถรรพ์นะครับที่มาประสบพบเจอในชุดผมนะครับวันนั้นก็พี่เพชรไปด้วยนะครับเป็นเคสที่ อาถรรพ์ที่ทั้งสองเรื่องที่ผมนำมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังนะครับ หลังจากที่ตื่นตอนเช้านะครับ ตื่นตอนเช้ามานะครับ จากที่เราหลงทางนะครับนะจากที่เราหลงทางเราก็ไปถามชาวบ้านตัดยางใช่ไหม
อืมใช่
ชาวบ้านบอกว่าทางอยู่ตรงนั้นเองนะครับ
ข้างหน้า
ไม่ไกลเลยนะครับ ไม่ถึงห้าสิบเมตรนะครับ เดินไปไปเจอถนนเลย นะครับ เป็นถนนทางที่เขาขึ้นไปภูเขาตัดยางเองนะครับ เราเดินมาเมื่อวานไม่เจอนะครับ หาทางถนนไม่เจอนะครับ หลังจากที่ตื่นตอนเช้ามาก็ถามก็ไปถาม แล้วก็ไปถามอีกอ่า ผู้ชายอ่าแบนะครับ ที่เขาตัดยางก็ถามเขาเรื่องราวต่างๆ ว่าอ่ามันมีอาถรรพ์หรือเปล่านะครับ แถวนี้ นะเขาก็บอกว่าอ่าตรงนี้ เขาบอกว่า อ่าอันนี้ก็ไม่รู้นะครับนะก็แล้วแต่วิจารณญาณในการรับชมนะครับ รับฟัง
ใช่
นะครับ ผมจะเล่าว่าชาวบ้านเขาบอกว่าตรงนี้มันมีสมิง นะครับ สมิงเป็นสมิงคนแก่ นะครับ สมิงนั้นเขาเลี้ยงไว้เฝ้าสวนเขา นะครับ ตรงที่ผมอยู่มีช้างนะครับนะตรงที่ผมไปนั้น นะมีช้างป่านะ
ใช่ใช่
ช้างป่าเยอะ
ช้างแม่ลูกอ่อน
ช้างเมลูอ่อน
อืม
นะครับ ตรงที่ผมอยู่นะครับ สิงเสือราสัตว์ มันต้องมีแน่ๆนะครับนะมีแน่ๆแต่ชาวบ้านเขาพูดมานะครับเขาบอกว่ามีเสือสมิงที่เจ้าของเขาเคยเลี้ยงไว้เฝ้าสวนนะครับ
อืม
อันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่ต้อง อ่า ไสยศาสตร์นะครับ แต่ถ้าทางวิทยาศาสตร์เขาไม่เชื่อ นะครับ แต่ถ้าไสยศาสตร์ก็อาจจะเชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างนะครับนะอันนี้ก็ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะครับ ผมไม่เคยลบหลู่นะครับ ไปตรงไหนนะครับ แต่ว่าในการปฏิบัติหน้าที่อาจจะไปส่งเสียงดัง หรือไม่อาจจะไปรบกวนพื้นที่ต่างๆ ที่เราต้องหลงป่าที่เราปฏิบัติหน้าที่ต้องอ่าควรระมัดระวังนะครับ ผมระมัดระวังนะครับ กับพี่ๆเขาเวลาปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่จริง นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเชิงป่าภูเขาต่างๆนะครับ ไปทุกที่เราก็จะไม่ลบหลู่
ใช่
นะครับ ไปทุกที่เราก็จะขอเจ้าที่
ใช่
นะครับ ขอเจ้าที่ก่อนในการลาดตระเวนนะครับ
ถูก อืม
เรามาเราก็ต้องขอให้เจ้าที่ปกปักป้องรักษาเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไสยศาสตร์นะครับ ทางเรื่องวิทยาศาสตร์ก็เกี่ยวกับอาวุธ ของเราต่างๆ อันนี้ก็ค่อยว่าทีหลังนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวเคสที่สองนะครับ ที่ไปประสบพบเจอมาก็นำมาเล่าสู่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ฟัง นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องจริงนะครับ ที่ไปเจอมาแล้วก็มาเล่านะครับ ก็แล้วแต่บุคคลที่ฟังนะครับ ฟังเพื่อความบันเทิง ฟังเพื่อความสนุก เฮฮาต่างๆนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ ที่รับฟังรับชมจนจบนะครับ ทางนี้ก็ขออนุญาตนะครับนะลาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆไปก่อนนะครับ ตอนนี้ก็จะได้ทำการปฏิบัติหน้าที่ลาดตระเวนคุ้มครองพื้นที่ต่อไปนะครับนะถ้ามีโอกาสว่างๆก็จะ นำเรื่องราวต่างๆนะครับ เกี่ยวกับการปฏิบัติงานหรือว่าการทำงานต่างๆ อาถรรพ์ต่างๆ ความสนุกเฮฮานะครับ ก็จะนำมาเล่าให้ทุกคนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ฟังกันต่อไปนะครับ ก็ขอบคุณมากที่ดูจนจบนะครับทางนี้ก็ขออนุญาตลาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากที่ดูจนจบนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม